วันนี้จะเดินทางไปที่กำแพงเพชรนะครับ ที่คลองลาน แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยขึ้นน้ำตกเต่าดำแผนก็ไม่ได้วางอะไรไว้มากนะครับ เดี๋ยวก็ ว่ากัน แต่เนี่ยนัดเดี่ยวไว้กับน้องก็ประมาณ 02:50 ไปเจอกันที่แถวรังสิต ก็เดี๋ยวจะออกเดินทางวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกัน น่าจะเป็นทริปแรกอะ ที่ผมมาก่อน และยักษ์เนี่ยมา <laughs> ที่สอง ที่ ไม่หรอกฝนมันตกด้วยไงไล่มา เรียบร้อย ฝนลงอย่างโหด <laughs> นี่ขึ้นมาก่อนเลย ว่าแล้วมันจะไม่ลุยได้ยังไงวะเย็ด
ครับ
โอ้โหเต็มยศเลย
ลองทำโรตี
แรงพอข้ามประตูน้ำพระอินทร์แห้งกริบเลย
ปั๊มดีๆอ่ะตรง
ก็เลยลุยกันมายาว เฮ้ยไปมาแต่งงานนานยังครับปีมา กี่ปีแล้ว เห็นป่ะเราแค่ห่างกัน2 ปี เพื่อให้รู้รสไง ทางดีมีเซเว่น
อะไรฟอร์ซ่าแซงได้ไง
ไปที่ไหนวะเนี่ย ฝุ่นตลบเหี้ยตามฝุ่น ผมพามาทำไมวะใต้ทางอย่างเงี้ยกูว่ามันต้องมีอะไร <laughs> ไอ้เหี้ยทางดีๆก็มาไอ้มันล้อขึ้นล้อลงอยู่น่ะ
กลัวกับข้าวยังไม่เสร็จ
อ๋อ อ๋อ อันนี้ร้านอะไรอ่ะ ร้านอาหารเหรอ เดี๋ยว ร้านอาหารเหรอ
ไม่ใช่แต่ว่าเดี๋ยวจะทำอะไร
ฮะ
เป็นไต้ก๋งเป็นลูกมือไต้ก๋งเก่า จากเมืองจีนเลยเดี๋ยวพี่ค่อยเล่าประวัติพี่ค่อยซักประวัติเอง
อ๋อ อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อ
เดี๋ยวให้ test รสชาติ
อ๋อแต่เขาไม่ได้เป็นร้านขายอ่ะ
เคยเป็น
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ทุเรียนเชฟทุเรียน
ค่ะ
เชฟทุเรียน
ลูกมือของไต้กงเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ทุเรียนต้องให้สัมภาษณ์นะว่าไปเรียนทำกับข้าวจากไหนมา สูตรผีบอก จาก
โอ้ผีบอกเลยโอ้
ผีจีน ใช่ไหมผีจีนใช่ไหม
จริงเหรอ
จริง เดี๋ยวมาเล่า
ที่เมืองจีนเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่ชิม
เฮ้ย
แต่ที่เมืองจีนไม่มีนะแบบเนี้ย จริงๆเข้ามาตรงนี้ไม่ไกลแล้วแล้วออกข้างหลังนี่ก็เข้าคลองลานแล้วเนี่ย
Yeah.
แต่พอดี
เดี๋ยวแม่งแกล้งกูดูตรงแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ให้แล้ว
ดูแล้ว กด โยกโยกโยกเข้าข้างใน แต่ไม่คิดว่าจะเจอทางแดงไง
อืม รสชาติบ้านๆเลยนะ
ได้ไหมพี่ขวัญได้ไหม
อืม เจ๋งว่ะ
นี่มาใหม่นะ
มาหาพี่ มาหาพี่นะคะ
มาใหม่
แล้วรู้ว่าถ้ามาแล้วไม่แวะ
ไม่ร้องห้ามร้องห้ามร้องห้ามร้อง
ใครตัวดีใจที่เดียวมา
ถ้ามาไม่แวะหาพี่ก็งอน
โอเค
อีก งอนกันอีกแหละไม่มา
โอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง
เอาละ ดูดิ ไปเข้าไป นี่สร้างใหม่ ข้างหลัง ใช่ป่ะ
ข้างหลังทำเป็นไอ้ฟาร์มสเตย์ให้เช่า
แต่ก่อนมันเป็นป่าใช่ป่ะ
ตรงนี้เป็นบ้าน
แล้วตรงนี้ที่บ้านที่เราเพิ่งเหมือนจะสร้างยังไม่เสร็จอ่ะ
อันนั้น
ใช่ป่ะ
ตอนนั้นทำเป็นศาลาเฉยๆ
เออ อันนู้นที่เรามานอนตรงนู้น
ห้องน้ำทรายมีห้องน้ำตรงเนี้ยค่ะ ห้องน้ำอันนี้อาบน้ำได้แล้วก็มีโถส้วมอยู่ตรงนี้ หรือว่าจะไปอาบข้างบ้านบ้านหลังนั้นข้างล่างอะค่ะ จะเป็นห้องน้ำอีกสองห้องเนี่ยค่ะ
คุณชายนะครับ
ยินดีค่ะ
เจ้าของ
เดี๋ยวทรายขออนุญาตนะ
ทำอะไร
ยังแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ นี่ทำให้ดูนั่งก่อน เห็นไหมเห็นไหม
นั่นได้อยู่อ่ะ
นั่งได้เห็นไหมวันนี้ขวัญต้องอาศัยนอนที่นี่ นอนให้นอนไหม
นอน
อุ้ย ให้นอนตรงไหนอะ
นอนตรงนี้
แล้วโนอาจะให้ไปเอา แก้วน้ำใช่ไหม
คนรู้อ่ะ
ของโนอา อันไหนอะเดี๋ยวขวัญไปหยิบให้ โอ้ครับครับ
แม่ถือขนมให้หน่อย
อ๋อได้ครับได้ครับ รู้จักของบ้าน
ขนม
ครับครับครับเดี๋ยวเก็บให้ครับ ใหญ่มาก ชั้นบนสุดแล้วก็ ผมเดินขึ้นมาเนี่ย ชั้นบนสุดแล้วแล้วก็มาลงเล่นตรงนี้มันมีแอ่งเล่นสักพักนะครับ มันไม่มีคนเลย น้ำเย็นมากเดี๋ยวลงมา เย็นแล้วหนาวด้วยมีลมด้วย โอเคนะ โอเค สะพานลานไทร สร้างโดยชาวบ้านคลองน้ำไหล ให้เป็นจุดชมวิว สวยนะ สร้างโดยชาวบ้าน นู่นทำประมงวะเนี่ยหรืออะไร จับปลา เฮ้ยมันลงได้เว้ยแหมมึงจะเทสอย่างเดียวเลย โอ้เช็คระบบหน้าดูเลย เช็คระบบหน้าดู
ปกติน้ำมันน้อยอย่างนี้ไหม
เอาฟันเตสทางลงนี่ นี่ทางแดงเลยเดี๋ยวลงฉายสักรอบนึงไปดินี่เดี๋ยวถ่ายตรงนี้เลย
ตีไฟ
เอาดิ
Ladies and gentlemen.
เดี๋ยว ลงไปเทสไง
พี่เห็นไง
นี่
ตอนเตส
ถ่ายวิดีโอ เดี๋ยว 1 2 3แล้วซื้อกับข้าวอุดหนุนชาวบ้านในชุมชนนะครับที่คลองลาน ใช่ แต่จุ๊กซื้อมากินก่อนเลยเพราะแปลว่ายังไม่ได้กิน จุ๊กกับโป๊กินยัง
ยังไม่ได้กินเลยจะเปิดอะไรอ่ะ
อ๋อนึกว่ายังไม่ได้กิน นึกว่ายังไม่ได้กินนะกินก่อนเลย
พร้อม นั่นขึ้นแล้วนะ
เนี่ยรวมตัวกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยขึ้น ก็ไปดูสถานการณ์อีกทีที่เต่าดำ
ทำอะไรอ่ะ
กางเต็นท์ครับโนอา
คนนี้ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ เราเคยเจอกันใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหม ชื่อพี่ อะไรนะคะ ใช่เคยเจอ
ตอนนี้กำลังทำเต็นท์อยู่กางเต็นท์
250
โอ้นี่โต๊ะเสริมนะเนี่ยธรรมชาติป่าเขาไปล่างคาราโอเกะคาราโอเกะเหี้ยมันเกาะสีชังไอ้เหี้ยแกกูงงมากเลยเนี่ย
ฉีดแล้วเรามันต้องมีคนหัวผมก็อยู่หัวผมก็ต้องฉีด ฉีดข้าวนะต้นกล้าอย่างเงี้ยพอเราหว่านเสร็จมันก็ต้องฉีดปุ๋ยอะไรเงี้ย
แล้วนึกไงไปนอนอีกรอบอ่ะเพราะแล้วก็รู้อยู่ไม่ใช่สี่ทุ่มมันไม่มีแล้วนะ
ผมเอาเต็นท์ใหม่ไปพี่
ลมไม่มี
เอาอยากลองเต็นท์ใหม่
กำลังเตรียมตัวขึ้นเต่าดำนะครับ
เราก็ไม่เจียมเอิร์ธ
ป้าเคยไปแล้วด้วยดิ อ๋อไม่เคยน้ำตกเต่าดำน้องนึกว่าป้าขึ้นน้ำตกเต่าดำ อ๋อ
adventure ของเราได้แน่นอน ลำบากหน่อยแต่สนุกครับ ครับ
แลกรถกับผมวันหนึ่งได้ปะล่ะ
ฮะ
แลกกันวันหนึ่งเดี๋ยว
โอ้ผมก็ลุยไปได้เนี่ยถ้าเต่าดำอ่ะ
ได้ไงแลกกันก่อนเลย
ลุยสบายกว่าด้วย
เรื่อยๆทางค่อนข้างลำบากหน่อยครับ
ครับ
แต่ถ้าไปถึงแล้วได้
ว้าว
อืมคุ้มมาพี่เนาะ
คุ้มครับคุ้ม
แต่ถ้าฝนตกก็ต้องถอยเลยใช่ไหม
ฝนตกก็แย่แน่นอน
ต้องถอยเลยไม่มีนี่
ไม่ถอย
โอ้โห
ก็ ยกเว้นความลายความไหลไป
อ๋อ
แต่ถ้าความสะดวกสบายความลายความไหลสะดวกกว่า
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
กี่คนนะคะ
คนเดียว
ที่ลงทะเบียนนั่นแหละค่ะ
เดียว800 เมตร
อ่า
เดี๋ยวลงชื่อนี่อะไรอ่ะ
ใช่ครับผม
ลงเลย
ใช่ ชาวบ้าน
ใช่
เรา ไกลกัน อยู่คนละฟากฟ้า ไม่รู้จะอีกนานไหม ฉันเองก็จะคอย อยากจะขอให้ได้พบ
ตอนนี้เราเข้าสู่ทาง ลูกรังแล้วครับ ที่จะไป น้ำตกเต่าดำ เฮ้ยเอ้ย ดู เดี๋ยว adventure เฮ้ย
สำรวจรถตัวเองเลยเวลาพี่ออกอ่ะ ไม่ต้องดูรถ
เออปาท่องโก๋อะไรอ่ะ
โกปลาคา
อะไรนะ
มันโกปลาคา
นะ
อืมกินช็อกโกแลต
กินกับช็อกโกแลตเหรอ
17 บาท 33 บาท
ไม่มีร้านอาหารหมู่บ้าน
มาพวกทางเป็นบ่อนี่ พวกข้างหน้านี่ไม่ดังเลยพี่
ก็มีบ้าง
ดับเครื่องก่อน
ไปหรอกนี่ไง นี่พอขึ้นนี้ปุ๊บแม่งฉลับเลยทิ้งเลย เห็นป่ะเห็นป่ะ ไป เอ้ยเห็นป่ะมันลื่นว่ะ ตรงนี้เป็นปูนป่ะ น่าจะปูน ปูนนิดนึงเออ โอ้โหเหี้ยรองเท้านั่นแหละโจ้ ไป โอ้โห ไปอ่ะ ไป ไปแล้วใกล้แล้ว ไปเถอะ ไป อันนี้ท่านพ่อให้มา70 บาทนะครับ ก็ เดี๋ยวจะลงไปที่น้ำตกเต่าดำข้างล่าง นั่นไงนั่นไง โอ้โหไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยแค่ดูดิ
ซื้อชุดโมเป็นเสาข้าง แต่ก็ของมัน ไม่ของมันมีโคตรพ่อแม่
อยู่ ทีละจุด มันโดนขึ้นบน
ตักอ่ะช้อนตักอ่ะ
ก็ช้อนนั่นแหละช้อนที่กำลังจะกินอ่ะ
อ๋อโอเคไม่ทันโอเคไม่เป็นไรนี่ช้อนเราเลย
ใครวะ
ผมซ้อมมาแล้วตอนแผ่นดินไหวเลยไม่เป็นไร
เราไม่ยอมเลย
โอ้โห
Found somebody in Chiang Mai that can do.
End up like 20,000 30,000 easily.
Huh? They have a page like that?
Yeah.
Durian bidding.
อันนี้ทุเรียนรุ่นตาปลูกไว้30กว่าปีก่อน แล้วตอนอีมิวมาอยู่เนี่ยเกือบตายแล้ว มาเนี่ยใบไม่ถึงครึ่งต้น ไม่มีผลเลย มาเริ่มใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำ3 ปีกลับมาดกเหมือนเดิม
อืม
ลูกใหญ่มาก ดูได้
อุ้ย นู่นนี่นะ
ใหญ่มาก
เจ๋ง
พันหมอนทอง
ฝรั่งปลูกทุเรียน
จะทำว่า
แกมีโลกหลายใบ
ได้ค่ะได้
ครับ กลับแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวลาแล้วนะครับครับ สวัสดีครับ รู้ไงเห็นป่ะ นี่เครื่องยังไม่ดับเลยอ่ะ เหมือน อ๋อจะต้องให้เหมือนกันนะ